ผิดตรงไหน ที่ฉันได้ทำเลวหรือยำชั่วช้าเพียงใด
เพลงอะไร
น่าจะเป็นพิธีรำบูชาลุนตยา ที่แพมเคยเล่าให้ฟังแน่เลย
ทำไมข้าไม่เคยเห็นพิธีกรรมนี้มาก่อน
หรือว่าเจ้าหญิง จะไม่ใช่เชื้อพระวงศ์
พิธีบูชาลุนตยาช่างศักดิ์สิทธิ์นัก หากใครที่ไม่ใช่เชื้อพระวงศ์แล้วมาข้องเกี่ยวกับลุนตยา มันต้องมีอันเป็นไปทุกคน
ไม่ ไม่ ต้องไม่ใช่ข้า ไม่ใช่ข้า ข้าไม่ได้สมคิดกับฝรั่ง ข้าคือผู้บริสุทธิ์
เจ้าหญิง
เรื่องราวมันเป็นแบบนี้นี่เอง เพราะข้าไม่ใช่เชื้อพระวงศ์ ข้าถึงถูกคำสาปของลุนตยา
เจ้าหญิง ลุนตยา เป็นของงดงามล้ำค่า คนที่หาประโยชน์และใช้เล่ห์กลจากมัน พวกนั้นต่างหากที่เป็นคนเลว ถึงแม้จะเป็นคำสาปจริง ก็ต้องมีคนอยู่เบื้องหลัง
ข้าแต่ฝ่ายยาศาสตร์ จงมารับของเส้นไหว้ เจ้าจาจะทำพิธีบูชาลุนตยา ใครที่ไม่ใช่พญาติหรือเชื้อพระวงศ์ ที่มาถักทอลุนตยา ขอให้ฝ่ายยาศาสตร์ จงสาปแช่งให้มันมีอันเป็นไป เพื่อให้มันเป็นตัวตายตัวแทนของท่าน
เชื้อพระวงศ์อย่างลูก คู่ควรกับพิธีบูชาลุนตยา แต่ไพ่ไร้ศักดินาที่ถูกอุปโลกขึ้นมาอย่างนางมินพยู คู่ควรกับการสาปแช่งยิ่งนี้ไปคะ
ยองตยา ทำไมเจ้าถึงทำกับพี่ได้ถึงเพียงนี้
ต่อให้มึงทอลุนตยาได้ มึงก็ไม่มีทางทอได้สำเร็จหรอก อีมินพยู
กูจะสาปแช่งมึง ให้มึงมีอันเป็นไปทุกวัน
ขอให้มึงทอ แล้ว ที่ทุกคนมันสนใจนางมินพยูก็เพราะว่ามันเป็นคนโปรดของนางแสนดา ลองต่อไปแผ่นดินพิญญาวดีปกครองโดยฝรั่ง แล้วลูก คือลูกสาวของท่านทูตแฮร์รี่ดูสิ รับรองผู้ชายทั้งแผ่นดินไม่ว่าหัวดำหัวทองจะต้องพุ่งมาหาลูกทั้งหมดแน่
ท่านลูก ได้เป็นลูกของท่านทูตแฮร์รี่ เสด็จแม่ของลูกก็จะได้เป็นสตรีหมายเลขหนึ่งแห่งพิญญวดี
ถูกต้องแล้วจ้ะลูกรัก แล้วถ้าถึงวันนั้น นอกจากนางแสนดา คนแรกที่แม่จะเขี่ยมันออกไป ก็คือนางมินพยู
พวกเองได้ยินอะไร
บอกข้ามา
ไม่ได้ยินไหมคะ
เสด็จแม่ถามก็ตอบเร็วสิ ข้าไม่เชื่อ
บอกมาเดี๋ยวนี้
ทำไมต้องทำกันขนาดนี้ไหมคะ
กูทำมากกว่านี้ก็ยังได้มึงจะทำไมกู
ไหนๆกูก็ต้องตายอยู่แล้ว ก่อนตายกูขอตบคนอย่างมึงหน่อยอีสารแล้ว มึงจะทำไมกูฮะมึงคิดว่ากูโง่นักเหรอที่ไม่รู้ว่าพวกมึงทำเลวอะไรไว้บ้างอะ มึงวางยาพิษแล้วจะโยนความผิดให้พวกกูว่าพวกกูเป็นคนทำร้ายเจ้าหญิงมินพยู
ใช่พวกกูเคยโง่เหมือนเจ้าหญิงมินพยูที่
คิดว่าพวกมึงเป็นคนดี แต่ตอนนี้พวกกูรู้แล้วว่ามึงมันเลวมึงมันชั่วอีสารเลว ยังไงมึงก็จะไม่ปล่อยกู แล้วกูจะกลัวตายไปทำไม มึงสองคนต้องตายก่อนกู
ถ้าจะผิด ก็ผิดที่ข้าเอง ข้าไม่เคยเฉลียวใจอะไรเลย จนกระทั่ง
ลูกจะทำให้นางมินพยูทรมาน จนทอลุนตยาไม่ได้ ด้วยพิษลำเพยหอมเนี่ย
เจ้าหญิงจะไปไหน
ทำลายล้าง ญาติทรยศ
ขอจงดลบันดาลให้ดวงจิตของเจ้าหญิงมินพยู ได้พบแสงสว่างแห่งธรรม
อย่า ไปกับข้า
เจ้าหญิงมินพยู เจ้าหญิงอยู่ที่ไหน ฉันอยากไปหาพระองค์ ฉันอยากไปช่วยพระองค์
ผมมีเวลาเหลือไม่มากแล้ว ทุกอย่างคือความจริง ทุกสิ่งคือเรื่องจริงที่เจ้าหญิงไม่เคยรู้มาก่อน ความจริงจะปรากฏณบัดนี้
แล้วเจ้าจะได้ปลดปล่อยความทุกข์ที่ติดค้างอยู่ในใจความทุกข์ที่รอวันสะสาง ไปกับข้า
อย่า เจ้าหญิงมินพยูอย่าไป
ความรักอยู่ไหน เห็นบ้างไหมคืนวันเก่าๆยังเหลือหรือเปล่าเธอยังมีให้ฉันอยู่ไหม เป็นแค่คน อยู่ด้วยกันแค่วันวันตั้งแต่เมื่อไร ให้ความเหงา รุมทำร้ายฉันจมน้ำตา ห่างเหินแค่ไหน รู้บ้างไหมยิ่งนานยิ่งห่าง ในห้องไม่กว้างแต่เธอไกลไปจนสุดฟ้า ความอดทน มีไม่พอ รับมือต่ออาการเฉยชา กลายเป็นเพียงคนแปลกหน้าที่จับมือกัน แม้ว่าเธอยังไม่ได้ทิ้ง แต่ความจริงคล้ายอย่างนั้น ต่างกัน แค่ตัวเธอยังไม่ไป เจ็บตรงนี้ ที่หัวใจใกล้จะขาดแล้วเธอหาไม่เจอ คนรักคนเดิมอยู่ไหน เจ็บตรงนี้ ที่สายตาเห็นว่าอยู่ไม่ไกล โลกกลับมืดมนเหมือนมีใครคนหนึ่งตาย ทั้งที่ใกล้กัน เจ็บตรงนี้ที่หัวใจ ใกล้จะขาดแล้วเธอ หาไม่เจอ คนรักคนเดิมอยู่ไหน เจ็บตรงนี้ ที่สายตาเห็นว่าอยู่ไม่ไกล รักกลับว่างเปล่าเหมือนเราได้ตายจากไป ทั้งที่ใกล้กัน ผิดตรงไหน ที่ฉันได้ทำเลวหรือยำชั่วช้าเพียงใด